เปิดคลิปเอ็นดูน้องพีเจ วัย 2 เดือน คุยโต้ตอบแม่จุ๋ยเสียงแจ๋ว 2 เดือนเองคุยเก่งมากลูก เผลอแป๊บเดียว 2 เดือนแล้วสำหรับน้องพีเจ ผมดกดำหน้าคม หล่อตั้งแต่เด็ก แถมคุยเก่งอีกด้วย จนคุณพ่อโพสต์แซวในวันอายุครบ 2 เดือน และเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักขณะส่งเสียงพูดคุยกับคุณแม่อย่างสนุกสนาน อีกหนึ่งทายาทดาราดังที่มีพ่อยกแม่ยก ตั้งแต่แบบเบาะสำหรับน้องพีเจ เด็กชายพิศราพงศ์เกษตรศิลป์ลูกชายของคุณพ่อพุฒพุฒชัย คุณแม่จุ๋ยวรัทยา โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวนี้ พร้อมทั้งพัฒนาการของน้องพีเจอยู่เรื่อยๆ ผ่านอินสตาแกรมของคุณพ่อคุณแม่ อย่างล่าสุดดีเจพุฒได้โพสต์คลิปที่น้องพีเจส่งเสียงพูดคุยกับคุณแม่ ลงในอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่าผม 2 เดือนแล้วครับ เริ่มคุยเก่งแล้วครับท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับ ต่างเอ็นดู ทั้งกดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารักในการคุยเก่งของน้องพีเจน้อยจำนวนมาก